ฟังธรรมต่อ เพื่อให้เป็นส่วนประกอบกับการปฏิบัติธรรม แล้วเราก็มีส่วนร่วม คือมีการกระทำ สิ่งที่เรากระทำก็มีคือกายคือใจคือสติ ถ้ามีแต่ส่วนประกอบไม่มีการกระทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เป็นกรรมไม่เป็นการกระทำ เมื่อกรรมไม่มีผลของกรรมก็ไม่เกิด ผลของการกระทำก็ไม่เกิด การกระทำสำคัญที่สุด โดยเฉพาะกรรมฐานศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ทันทีทันใดเป็นกรรมขึ้นมาทันที มีสติเอามากำหนดมาทำดูก็เกิดขึ้นที่กาย สติเป็นธรรมที่เป็นกุศล เวลาใจมันคิด มีสติเกิดขึ้นที่ใจ มันก็เป็นกรรมเป็นกุศลที่จิตใจ เราใช้กายอย่างไรเราใช้จิตใจอย่างไรเป็นกรรมประเภทไหน บางทีใช้ไม่ถูกใช้ผิดพลาดก็เปื้อเพื่อนมามาก กลายเป็นกิเลส1,500ตัณหา108เกิดเป็นทุกข์เป็นโทษตาย ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันกอบกู้ มันลื้อถอนมันลบล้างเหมือนกับอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันซักเสื้อซักผ้าให้สะอาดเพราะเราใช้มามันเปื้อเปื้อน หายใจของเราเนี่ยก็เปื้อเปื้อนด้วยอกุศล ความหลงมากกว่าความรู้ จิตใจก็เปื้อเปื้อนไปด้วยอกุศลความหลงมากกว่าความรู้ เมื่อมีความหลงมากกว่าความรู้ก็ใช้ชีวิตที่ผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดแต่งชีวิตที่ผิดกินเหล้าเมายาโทโสโมโหทะเลาะวิวาทกัน เป็นฆ่ากันเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่น เป็นผลกระทบกระเทือนไปต่อทุกสรรพสิ่งต่อเพื่อนร่วมโลก เราจึงมาทำอันเดียวกัน มาทำกรรมมาปฏิบัติธรรม มามีสติไปในกาย1 วันบ้าง2 วันบ้าง7 วันบ้าง1 เดือนบ้าง7 เดือนบ้างถ้าที่สุดถ้าไม่เกิดผลอะไร1 ปีถึง7 ปีต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน เพราะมันเป็นกรรม โดยเฉพาะกรรมฐานตามรูปแบบของสติปัฏฐานนี่ มันจัดเจน แม่นยำมีกาย มีรูปแบบ กู้แขนเข้ารู้สึก เหยียดแขนออกรู้สึก ให้รู้ไปในกาย ว่ามันคิดไปที่ใดที่เป็นเรื่องของจิตก็กลับมาที่กายมาตั้งไว้ มาตั้งไว้ที่กาย มารู้สึกตัว ถ้ามันคิดไปก็รู้ที่กายถือว่าสอนจิตฝึกหัดจิตโดยตรงอยู่แล้ว พอมันหลงอะไรที่มันทุกข์มันโทษเลยกลับมาหาที่ตั้ง มารู้สึกตัว มันทำท่าจะเจ็บจะป่วยปวดเมื่อยง่วงเหงาหัวนอนกลับมาหาที่ตั้ง มารู้สึกคู่แขนเข้าเหยียดแขนออก มารู้สึกตัว ก็ต้องสู้พอสมควร หลงแล้วหลงอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกไปกับความคิดไปกับตากับหูไปกับกายทำท่าชวนร้อนเป็นเต๋าเด็ดเหนื่อยไม่ล้า ก็ไม่ท้อแท้ มารู้สึกตัว ความรู้สึกตัวไม่ได้เมื่อยล้ากับอะไรไม่ล้าสมัยยังรู้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ จะเป็นจะตายยังไงก็ใช้ได้อยู่ ยังเจ๋วอยู่ มันเป็นอะไรก็รู้สึกตัวขึ้นมา จนมันชำนิชำนาญ เห็นเรื่องเก่าบ่อยๆเรื่องผิดก็เห็นบ่อยๆเรื่องถูกก็เห็นบ่อยๆก็มีบทเรียนเพิ่มขึ้น ได้บทเรียนจากของเท็จของจริงที่มันเกิดกับกายกับใจเรานี่มีกันทุกคน ไม่มีใครไม่ผิดไม่มีใครไม่ถูกไม่มีใครไม่เคยสุขไม่มีใครไม่เคยทุกข์ แต่ว่าปัจนี้เรามารู้สึกตัว ทิ้งมันเสียก่อนผิดถูกสุขทุกข์ ทิ้งมันเสียก่อนมารู้สึกที่กายคู่แขนเข้าเหยียดแขนออก ยิ่งกรรมฐานแบบที่เราทำอยู่นี้ จัดสรรทางล่าสุดมาวินาทีละรู้วินาทีละรู้ยิ่งถี่ ยิ่งแม่นยำชัดเจน ทำได้ทันใจ ทำได้ทุกชีวิต โดยเพราะการเคลื่อนไหวก็ไม่สูญเสียอะไร ยิ่งสร้างเสริมอยู่กับภาพร่างกายได้ประโยชน์ ยกแขนเข้าเหยียดแขนออกยกมือขึ้นยกมือลง มันบริหารร่างกาย ส่วนหน้าอกส่วนต้นคอส่วนหัวใจ ใบหน้าด้วย แต่ก่อนอาจจะยาก ไปหัดไปมันก็ง่ายขึ้น เบาๆมันเคยชินมันเคยเดิน ว่าเราเคยอยู่ที่ไหนคล่องแคล่วที่นั่นใช้ชีวิตที่นั่นก็คล่องแคล่วที่นั่น ชำนาญในกายชำนาญในจิตใจ มีความรู้ชำนาญทุกพื้นที่ในกายในใจเรานี่ อะไรที่มันมีอยู่ที่นี่หมดจนเหตุของเท็จของจริงรู้จักรูปรู้จักนาม แต่ก่อนนึกว่าตัวว่าตน พอมาเห็นเป็นรูปเป็นนามเรามันลื้อถอน เห็นรูปเห็นนามเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรม มันทำดีทำชั่วสอนได้ สอนให้รูปทำดีสอนให้นามทำดี แต่ก่อนมันไม่มีใครสอนไม่มีใครดูแล ทิ้งขว้างแล้วแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นมา สุขก็สุขไปเลยทุกข์ก็ทุกข์ไปเลยหลงก็หลงไปเลย แบบนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ถูกสอนมามากก็เชื่องลง เห็นเป็นรูปธรรมเห็นเป็นนามธรรม เห็นเป็นรูปเป็นนามเนี่ยมันไม่ใช่เห็นเฉยๆมันหลุดอะไรไปเยอะแยะ ทำการมั่นหมายสิ่งที่ทำกับรูปสิ่งที่ทำกับนาม พอเห็นตามความเป็นจริง แล้วก็ผ่านด้วยผ่านเห็นหรือผ่าน ถ้าเป็นนี่ไม่ผ่าน การเห็นทางจิตวิญญาณมันผ่าน ผ่านทางจิตวิญญาณตาก็ผ่านหูก็ผ่านแค่รูปธรรมนามธรรมที่มันทำดีทำชั่ว แล้วก็ผ่านเพราะมีสติเป็นผู้มือ มันก็ละความชั่ว มันก็ทำความดีเพราะมีสติเป็นผู้มือ ทุกข์ไม่ถูกไม่ทุกข์ถูก หลงไม่ถูกก็ไม่หลงถูกต้อง มันรู้อย่างนี้มันเห็นอย่างนี้มันเป็นการสัมผัส สัมผัสความหลงสัมผัสความรู้ สัมผัสความทุกข์สัมผัสความไม่ทุกข์ ก็ได้บทเรียน เห็นรูปทุกข์เห็นนามทุกข์ ทุกข์ของรูปทุกข์ของนามขุดคุยออกหมดเลย ใส่ใจที่สุดสนใจที่สุดก็มาทุกข์เนี่ย การยกคนช่วยตัวเองเนี่ยมันสนุก ทุกข์อยู่ที่ไหนเกิดเมื่อใดเกิดได้อย่างไร ทั้งป้องกันทั้งแก้ไขทั้ง ต้องไปเกี่ยวข้องกับทุกข์นั้นไม่ปล่อยทิ้ง ทันทีไว้ ที่ว่าทุกข์เนี่ยก็ตื่นรือร้นมาก ทุกบางอย่างมันได้ปัญญา มันได้ปัญญามันเห็น มันก็เป็นปัญญา การที่ทุกข์เป็นทุกข์กลายเป็นปัญญา บางทีก็ทุกข์เพราะความคิด ความคิดขึ้นมาแต่ทุกข์จากการปรุงแต่ง ก็ตื่นรือร้นไม่ปล่อยให้หมกมุ่นคุ้นคิด ความคิดตัวเองก็หยุดไม่เป็น หยุดความคิดไม่เป็น ก็ต้องยอมมัน นอนไม่หลับกินไม่ได้ คิดขึ้นมาเป็นทุกข์โอ้เนี่ย ทุกข์แบบนี้ ถ้าผู้ที่ไม่รู้จักก็เกี่ยวข้องไม่เป็น ถ้าเราเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของทุกข์ทั้งปวงแล้ว มันมีแต่เรื่องที่สะดวก ความทุกข์มันทำให้สะดวกในความไม่ทุกข์ ความผิดทำให้สะดวกในความไม่ผิด เหมือนเราเรียนวิชาอะไรต่างๆทำงานทำการอะไรต่างๆมันจะเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ตรงนี้ มีฝีมือ มีปริญญาชำนิชำนาญ ได้บทเรียนได้ปัญญา ได้รับความสะดวก เหมือนสิ่งสกปรก ทำให้เกิดความสะอาดขึ้นมา ถ้าไม่มีสิ่งสกปรกความสะอาดก็ไม่มี ถ้าไม่มีผิดถูกก็ไม่มีถ้าไม่มีทุกข์เหนือทุกข์ก็ไม่มี เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อนิพพานหยุดเย็นได้ นี่เมื่อเห็นทุกข์หลงขนส่งตนกขนส่งตัวเอง หลุดอะไรพ้นอะไรพ้นจากภาวะอะไรบ้าง มองตนออก เห็นทุกข์นะ แล้วก็ลากเงา มันก็ลื้อถอนเห็นสมมุติเห็นบัญญัติ พอเห็นสมมุติเห็นบัญญัติเนี่ยหายโง่ โง่หลงงมงายเชื่อโน่นเชื่อนี่ ไม่มีแล้ววันจืดแล้ววัน มีการกระทำอย่างเดียวเชื่อกรรมอย่างเดียว ไม่เชื่อวิธีใดทั้งสิ้น อยู่ที่กรรมคือการกระทำกรรมเป็นใหญ่ มั่นใหญ่ในชีวิต เมื่อเห็นสมมติเห็นบัญญัติ เห็นวัตถุอาการต่างๆเชื่อมั่นในการกระทำของตนเอง ทำดีก็ดีพูดดีก็ดีคิดดีก็ดีเป็นกอบเป็นกรรม เมื่อเห็นสมมติเห็นบัญญัติหายโง่ โง่หลงงมงายเชื่อโน่นเชื่อนี้ไม่มี มั่นใจในการใช้ชีวิต มั่นใจในการกระทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างโน้น จะคิดอย่างนี้ไม่คิดอย่างโน้นจะพูดอย่างนี้ไม่พูดอย่างโน้น กรรมฐานในมันพาไป หลายอย่างที่พาไป ศีลก็ช่วยสมาธิก็ช่วยปัญญาก็ช่วยการกระทำก็ช่วยไม่ตกไปในที่ชั่ว มีแต่เรื่องที่ช่วย เพียงพอการใช้ชีวิต ช่วยไปทางไหนช่วยไม่ให้มีทุกข์ไม่หลงไม่โกรธไม่โลภ ช่วยไม่ให้เกิดปัญหามีแต่ปัญญา คิดถึงคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่นเป็นเรื่องที่ทิ้งไม่ได้เกิดยิ่งใหญ่ในชีวิตจิตใจขึ้นมา ปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นกอบเป็นกรรมเป็นมรรคเป็นผล ขึ้นมาจากการกระทำของเรา ไม่ท้อถอยไม่ถอยหลังก้าวหน้า ถ้าเป็นศรัทธาก็ศรัทธาก้าวหน้าไม่ใช่ศรัทธาแบบถอยออกถอยเข้าเวลาเกียจคร้านก็หยุดเวลาขยันก็ทำไม่ใช่แบบนั้น เรื่องของรูปเรื่องของนามมันเรียนจบได้โดยวิชากรรมฐาน เป็นสูตรอันเดียวกันทุกชีวิตไม่ต่างกันเลย ก็มีแต่คำพูดที่ว่า เห็น ไม่ได้เป็นกับสิ่งต่างๆที่เกิดกับรูปกับนาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับรูปกับนามจะหลอกไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันเห็นความเท็จความจริงของรูปของนามตามความเป็นจริง ความหลงก็เหมือนกันความโกรธก็เหมือนกันความทุกข์ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรอีกมีเท่านี้ เราจึงสามารถที่ทำได้ ปฏิบัติได้ สิ่งที่เราหลง อะไรบ้างไม่รีไม่รับ เห็นกันทุกคนถ้ามีสติ สิ่งที่ถูกก็ไม่รีไม่รับเห็นกันทุกคนถ้ามีสติ ถ้าไม่มีสติก็ไม่เห็น มีสติก็ไม่ได้ เช่นเรามือวางไว้บนตักหัวเข่า ให้รู้สึกตัว ก็รู้ได้ทุกคน ถ้าเอามือวางไว้บนเข่าไม่รู้สึกตัวก็มีเหมือนกันทุกคนถ้าไม่ฝึกหัด ต้องหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ได้ทุกคนถ้าฝึกหัด ถ้าหายใจเข้าหายใจออกไม่ฝึกหัดไม่มีสติก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน แล้วแต่เราจะฝึกหัด เวลามันหลงเราเปลี่ยนหลงไปไม่หลงก็ฝึกได้ทุกคนถ้าฝึก แต่ถ้าไม่ฝึกความหลงก็เป็นความหลงอยู่เช่นนั้น ความทุกข์ก็เป็นความทุกข์อยู่เช่นนั้น ความโกรธก็เป็นความโกรธอยู่เช่นนั้น ถ้าเราเปลี่ยนก็ เปลี่ยนได้ทุกคน ถ้าไม่เปลี่ยนก็มีหลงเป็นหลงทุกข์เป็นทุกข์ ถ้าเปลี่ยนก็อะไรก็เป็นรู้ จิตที่เกิดกับกายกับใจนี่มาเป็นรู้ทั้งหมด ความเจ็บก็รู้เห็น ความเจ็บก็รู้เห็น ความตายก็ได้รู้ได้เห็น ได้เป็นรู้ทั้งหมด ภาวะที่รู้สึกตัวเนี่ย เหมือนมีสติเป็นหน้าโลกเหมือนพระขีณาสพผู้มีสติเป็นวินัย นำไปสู่อันวิเศษ ขีณาสพคือพระอรหันต์ผู้มีสติเป็นวินัย ทุกคนทำได้ อยู่ในกำมือของเราแท้ๆให้มั่นใจตัวเอง มั่นใจการทำเนี่ยมากที่สุด ก็ทำดีมันก็ดีทันที มีสติก็มีทันที ละความชั่วทันที มีสติก็ทำความดีทันที มีสติจิตก็บริสุทธิ์ทันที เจ้าอย่างไง จะไปขอใครที่ไหน อาศัยใคร เรื่องงามยามดีที่ไหน อยู่ที่การกระทำของเรานี่ ปฏิบัติธรรมคือมาดูแลตัวเรานี่ ดูแลตัวเราคือดูแลที่ไหนดูแลที่กายที่ใจ อย่าปล่อยให้กายให้ใจเป็นทุกข์เป็นโทษมีสติดูแลแก้ได้ทั้งหมดอย่าปล่อยทิ้ง ใช้เวลามันคิดขึ้นมา ก็ให้ดูแลมีสติ อย่าให้มันคิดแบบอะไรคิดได้ทั้งหมดไม่ใช่ ให้มันคิดอย่างสิ่งที่ถูก ถ้าคิดอะไรทุกอย่างทำตามความคิดหมดทุกอย่าง มันก็ไม่ถูกต้อง มีสติ ดูแลใช้ความคิดที่ถูก แต่บอกก็บอกได้ แต่ให้ไปทำบอกว่ามันแก่เห็นมันแก่ไม่ได้เป็นผู้แก่ มันเจ็บเห็นมันเจ็บไม่ได้เป็นผู้เจ็บ เพราะมันเห็นตั้งแต่รูปแต่นามนี่ไป หรือไม่เห็นกาย เห็นนามเห็นรูป มันก็ไปทางนั้นนะ จุดหมายปลายทางถึงสุดยอดที่นั่น มงกุฎธรรมที่นั่นเหนือการเกิดแก่เจ็บตาย ปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่มาทำเป็นพิธีหรือตรง ให้มันเป็นชีวิตชีวาขึ้นมา ให้เห็นให้เห็น สติทำทั้งที่เห็น ฝึกใหม่ๆก็คือรู้สึกรู้สึก แต่รู้มันเป็นเห็นนะ สมมติว่าถามว่ามืออยู่ไหน มืออยู่ที่เขา อะไรรู้ว่ามือที่เขา ความรู้สึกตัวมันรู้ว่ามือที่เขา ถ้าหลับตาดูเห็นไหมเห็นว่ามืออยู่เห็นเห็นคือเห็น ที่สูงสุดคือภาวะที่เห็นเนี่ย พระพุทธเจ้ามีแต่เห็นไม่ได้เป็น เห็นกายสักว่ากายเห็นเวทนาสักเวทนาเห็นจิตสักว่าจิตเห็นธรรมสักว่าธรรม ความเห็นนี่ผ่านไปตลอด ถ้าเป็นผ่านไม่ได้ ถ้าทุกข์เป็นทุกข์ผ่านไม่ได้ หลงเป็นหลงผ่านไม่ได้ ถ้าเห็นมันทุกข์ผ่านได้เห็นมันหลงผ่านได้ เห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเหล่านี้ มันไม่ยาก ทำไมมันจึงทำไม่ได้น่าจะง่ายที่สุดนะ น่าจะง่ายที่สุด อันเห็นไม่เป็นเนี่ยมันง่ายๆทำให้ตัวเองง่ายอย่าทำให้ตัวเองยาก อย่าทำให้ตัวเองมีปัญหาทำให้ตัวเองมีปัญญา อะไรที่มันไม่เข้าอกเข้าใจก็อย่าไปหมกมุ่นมัน เช่นความง่วงเหงานอนอย่าเชื่อมันยากมันง่ายๆอย่าเชื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่ผิดก็ยากฟุ้งซ่านก็ยากง่วงเหงาหอนอนก็ยาก อันนั้นไม่ใช่ เป็นความสะดวกนะ ดีมองเนี่ยดีแล้ว เห็นแล้วนี่คือความง่วง นี่คือความฟุ้งซ่านนี่คือความลังเลสงสัยเห็นแล้ว บางทีก็ตกในแหล่งวิตกวิจารณ์หมกมุ่นค้นคิดเอาเหตุเอาผลมากมาย มันก็มีรสชาติ อย่าไปหลง ตกแรงความสุขก็อย่าไปหลง ตกแรงปิติก็อย่าไปหลงตกแรงความสงบก็อย่าไปหลง ตกแรงความว่างก็อย่าไปหลง มันอาจจะไม่เป็นเหมือนกันทุกคนบางคนเกิดนิมิตบางคนไม่เกิดก็ไม่เหมือนกัน อันนิมิตก็ไม่ใช่ของจริงเป็นของที่เกิดขึ้นได้ทางตาทางหูทางจิตใจ ทางรสก็มี เคยเกิดรสนิมิตทางรส เมื่อมีปิติในธรรมก็เกิดนิมิตทางรสขึ้นมาอิ่มอิ่ม คือทั้งหลายตัวเองอิ่มไม่อยากกินข้าวกินน้ำอยากจะปฏิบัติธรรมคือน้ำลายนั่งสร้างจังหวะ อิ่ม หนึ่งวันก็ไม่หิวสองวันก็ไม่หิว แต่ไปฉันข้าว ถ้าไม่ไปเพื่อนจะเป็นห่วง คิดถึงเพื่อนกลัวเพื่อนจะเป็นห่วง แต่ตัวเองไม่หิวเลย นั่นก็อย่าไปหลงมัน มีสติ ก็กลับมาที่ความรู้สึกตัว สิ่งที่ไม่หลงก็มีเยอะหลงในความสุข หลงในความสงบหลงในความว่าง นึกว่าตัวเองหมดกิเลสตัณหา นั่นก็อย่าไปหลง ถ้ายังไม่เป็นเช่นนั้นอยู่ชีวิตต้องเป็นปกติ มีตาเห็นมีหูได้ยินมีจมูกได้กลิ่นมีลิ้นได้รส เป็นปกติธรรมดา อย่าท้อถอยอย่าหยุด เมื่อมันถึงที่หมายมันจะบอกเอง ตัวเองจะบอกเองจบ ไม่มีอะไรที่เป็นสุขไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์ ใช้ชีวิตอย่างอิสรภาพ มีแต่เมตตากรุณาที่จะช่วยสิ่งอื่นวัตถุอื่นคนอื่น ไม่มีทางที่เป็นพิษเป็นภัยกับสิ่งใดทั้งสิ้น แม้แต่เม็ดดินเม็ดหินเม็ดทรายดินฟ้าอากาศไม่เฉพาะผู้คน ผู้คนแท้ๆไปโกรธทำไม ไปเบียดเบียนกันทำไมมาช่วยกัน เป็นเพื่อนเกิดเจ็บเจ็บตายด้วยกันนี่แล้วคนก็น่าสงสารน่าสงสาร ต้องหายใจเข้าหายใจออก ต้องกินต้องทานต้องหลับต้องนอน ลูกเองก็ขวนขวยช่วยตัวเองอยู่ เต็มที่อยู่แล้วไปเบียดเบียนกันทำไม ช่วยกันที่ดีสุดคือบอกอย่างไงอย่าหลงนะให้รู้สึกตัว เวลามันหลงเปลี่ยนเป็นตัวรู้เวลามันทุกข์เปลี่ยนเป็นไม่ทุกข์เวลามันโกรธเปลี่ยนไม่โกรธ นี่ให้ไปตรงนี้ไปอย่างนี้ แล้วก็รู้จักช่วยตัวเองไม่มีใครช่วยเราได้ และยังมีการเกิดเจ็บเจ็บตายเราเจ็บคนเดียว เราจะตายคนเดียว บางทีตายห้องไอซียูด้วย หลวงตาเคยเจ็บในห้องไอซียู มีแต่หมอยืนเคียงข้างเพียงคนสองคนหมอก็ไปพูดอะไรเงียบเงียบ หายใจไม่ได้หมอก็ช่วยไม่ได้ เจ็บตับปวดจังแรงก็ช่วยไม่ได้เจ็บคนเดียว นี่เราไม่ทำมาเห็นเหมือนเจ็บ โอ้นี่คือของเท็จของจริงไม่ได้เป็นผู้เจ็บไม่ได้เจ็บกับความเจ็บ มันหายเจ็บไม่ได้ก็ไม่ได้หาย ไม่ได้ลมหายใจมาเป็นความตายชีวิตเราไม่ตายเพราะลมหายใจ ภาษาเลยลมหายใจ เราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆนี่ เป็นชีวิตที่ไม่ต้องอาศัยอะไรไม่เป็นกับเรา ปฏิบัติธรรมนะเป็นสมบัติของเราแท้ๆอย่าให้พลาดชาตินี้พร้อมแล้ว มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เป็นสิทธิของเรา 100% นะ ก็ขอเชียร์ท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีวิธีอื่นนะตามพระเจ้าสอนนะ เวลามันหลงเราเปลี่ยนหลงไปไม่หลงก็ฝึกได้ทุกคน จิตที่เกิดกับกายกับใจนี่เปลี่ยนมาเป็นรูปทั้งหมด มีรูปแบบ กู้แขนเข้ารู้สึกเหยียดแขนออกรู้สึก ไปรู้ไปในกาย ว่ามันคิดไปที่ใดที่เป็นเรื่องของจิตก็กลับมาที่กายมาตั้งไว้ มาตั้งไว้ มารู้สึกตัว ถ้ามันคิดไปก็รู้ที่กายถือว่าสอนจิตฝึกหัดจิตโดยตรงอยู่แล้ว พอมันหลงอะไรที่มันทุกข์มันโทษเลยกลับมาหาที่ตั้ง มารู้สึกตัว มันทำท่าจะเจ็บจะป่วยปวดเมื่อยง่วงเหงาหัวนอนกลับมาหาที่ตั้ง มารู้สึกคู่แขนเข้าเหยียดแขนออก มารู้สึกตัว ก็ต้องสู้พอสมควร หลงแล้วหลงอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกไปกับความคิดไปกับตากับหูไปกับกาย ก็ไม่ท้อแท้ มารู้สึกตัว ความรู้สึกตัวใช้ได้อยู่ จะเป็นจะตายยังไงก็ใช้ได้อยู่ ยังเขียวอยู่ มันเป็นอะไรก็รู้สึกตัวขึ้นมา จนมันชำนิชำนาญ ก็ต้องสู้ไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้ มารู้สึกตัว เชื่อมั่นในการกระทำของตนเอง อย่าท้อถอย ให้มั่นใจตัวเอง ทุกคนทำได้